โห ผม ผมเดินมาดู สวนทุเรียนตัวเองอะนะฮะ เมื่อคืนมาเห็น โอ้โห ใจหายวาบเลย ดู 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 ตุ่น รอยตุ่นนะ รอยตุ่นมันกินรากต้นกล้วยผมไป ดู โอ้ ใจหายวาบเลย ให้ดู อีกหน่อยเดียวจะกินทุเรียนผมแล้วอ่ะ โอ้ ตาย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  โอ้ตายตายตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน โอ้มันกินสองต้นเลยนี่หว่า เฮ้ย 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 ไม่มีรากแล้วอ่ะ โอ้ ดีนะมันกินต้นกล้วย ฮะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะดักตุ่นกินไปผัดเผ็ดนะ <laughs> โอ้ย สวยสวยจริงๆสวยจริงๆ